สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกนะครับ วันนี้ก็มีที่ดินแปลงสวยมาพร้อมกับสวนทุเรียน พิกัดอยู่ที่ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ด้านหน้าก็จะติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับ ความยาวขนานตามถนน ด้านหน้าก็ประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะครับ มีคลองน้ำขนาดใหญ่นะครับ น้ำประปาไฟฟ้าอยู่หน้าแปลง สวนทุเรียนแปลงนี้นะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารโฉนดครุฑแดงนสสี่จ สองไร่กับ เก้าจุดเจ็ด ตารางวานะครับ ทางด้านหน้าก็จะเป็นที่งอกประมาณ หนึ่งไร่นะครับ รวมทั้งหมดก็ประมาณ สาม ไร่ ราคาขายอยู่ที่หกล้านห้าแสนบาทนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนัดชมเข้าดูสวนทุเรียนได้ทุกวันเลยนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งทางด้านขวา ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับ ก็จะติดถนนคอนกรีตสาธารณะเช่นเดียวกันนะครับ ความยาวติดถนนฝั่งทางด้านนี้ประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะครับ ส่วนทางด้านหลังความยาวอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เมตร ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นฝั่งทางด้านซ้าย ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เมตร มีทุเรียนอายุ สอง ปี ประมาณ เจ็ดสิบห้า ต้นนะครับ ต้นก็สวยเลยนะครับ แต่ละโคกใหญ่ๆนะครับ มีส้มโออีก ยี่สิบเจ็ด ต้น มะยงชิดอีก เก้า ต้นนะครับ อยู่ไม่ไกลนะครับ จากเขื่อนขุนด่านปราการชลก็ประมาณ หก กิโลนะครับ ตลาดนครนายก สิบห้า กิโล โรงพยาบาลจังหวัดนครนายก สิบหก กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เก้าสิบ กิโลนะครับ จะพาท่านผู้ชมเดินไปทางด้านหน้าของสวนทุเรียนเราก่อนนะครับ ทางด้านหน้าก็จะติดคลองน้ำขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ติดถนนคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีตทางด้านหน้า ฝั่งทางด้านนี้กับทางด้านข้างฝั่งทางด้านนี้รวมกันก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านนะครับ เหมาะมากๆสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะได้ที่ดินพร้อมสวนทุเรียนนะครับ ปลูกบ้านพักตากอากาศ หรือจะทำเป็นรีสอร์ทก็ดีนะครับ วิวเขาสวยงามล้อมรอบเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ปั่นน้ำสำหรับรดน้ำต้นทุเรียนนะครับ เป็นสวนสำเร็จนะครับ ระบบน้ำระบบไฟติดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นระบบน้ำแบบสปริงเกอร์นะครับ ทางด้านหน้าก็จะติดคลองน้ำใหญ่นะครับ วิวสวยมากนะครับ วิวภูเขาเลยนะครับ ด้านหน้าก็ติดคลองน้ำใหญ่นะครับ สวยเลยนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแห่งนะครับ จะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปชมภายในสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำนะครับ จากตรงนี้เข้าไปนะครับ เป็นที่งอกหนึ่งไร่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนคอนกรีต บ้านเพื่อนบ้านนะครับ ทุเรียนอายุสองปีนะครับ ต้นทุเรียนก็สวยนะครับ มีต้นใหญ่ต้นเล็ก ผสมกันนะครับ วิวเขาสวยๆเลยนะครับ คอนกรีตก็เป็นถนนใหญ่นะครับ รถสวนกันได้นะครับ ถ้าเรามองจากมุมนี้ไปเราก็จะเห็นวิวเขาสวยๆล้อมรอบเลยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นภูเขานะครับ ย้ำกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ มีเนื้อที่สองไร่กับอีก เก้าจุดเจ็ด ตารางวานะครับ รวมที่งอกทางด้านหน้าอีกประมาณหนึ่งไร่นะครับ ราคาขายยกแปลงอยู่ที่ หกล้านห้าแสนบาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวเขตแดน ก็จะมีรั้วลวดหนามล้อมรอบนะครับ แนวเขตแดนฝั่งทางซ้ายคือฝั่งทางด้านนี้ถ้าหากเรายืนหันหน้าหาแปลงที่ดินนะครับ ก็จะเป็นแนวพุ่มไม้นะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยเลยนะครับ มีต้นทุเรียน อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ต้นนะครับ อายุสองปี ต้นนี้ก็เป็นมะยงชิดนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ